ทำได้แบบโอ้โห ไร้ขีดจำกัดมากนะคะ เราก็จะได้เห็นว่ามันมีคลิปอะไรประหลาดๆอย่างมากมาย แล้วด้วยความสั้นของมันเนี่ย 15 วิเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ยดูแต่ละคลิปจบได้อย่างไม่ยากเย็นเลยนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะวงเล็บนะคะ ใครที่ชอบดูสัตว์เลี้ยงนะคะ การดูวิดีโอสัตว์เลี้ยงใน TikTok เนี่ยเป็นอะไรที่ฟินมากๆนะคะ ลองไปดูกันแล้วจะแบบ ติดใจนะคะ โอเค อันต่อมานะคะ จุดที่เป็นจุดเด่น อันนี้ในมุมมองที่ทิปมองนะคะว่า เอ้ย อะไรที่ทำให้ TikTok เป็นที่นิยมอย่างรวดเร็วนะคะ อีกเรื่องนึงก็คือว่าเรื่องของการ edit วิดีโอนะคะ การทำ post production ต่างๆเนี่ย มันทำได้ง่ายจริงๆนะคะ คือหมายถึงว่าไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมี skill ในการตัดต่อนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่แบบโอ้โห ใช้แบบ KineMaster มาเป็นนะคะ ใช้นู่นนี่มาเป็น คือใน TikTok เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มนะคะ เอฟเฟกต์ใส่ฟิลเตอร์ ลดความเร็ว เพิ่มความเร็ว ทำทุกอย่างได้ภายในไม่กี่คลิกเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทิปเชื่อว่าพอมัน user friendly มากๆแล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้การใช้งานมันแพร่หลายได้เร็วนะคะ ข้อต่อมานะคะ อะไรที่มันทำให้ TikTok น่าสนใจนะคะ ก็คือว่าเรื่องของเพลง จะบอกว่าเรื่องเพลงเนี่ยนะคะ TikTok เนี่ยมีเพลงที่เป็น license นะคะ เป็น license music เนี่ยเยอะมากๆเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ย user เองก็สามารถที่จะเลือกนะคะว่าจะดึงไปใช้นะคะ ดึงเพลงเหล่านี้มาใช้หรือจะสร้างใหม่เองก็ได้นะคะ เราก็เลยได้เห็นว่ามันมีเพลงต่างๆที่ฮิตๆเยอะมากเลยนะคะ ก็ ลองไปฟังกันดูนะ จะวิบวับจะอะไรก็แล้วแต่ซุปเปอร์วาเลนไทน์ทุกท่านก็คงจะคุ้นเคยกันดีนะคะ แล้วก็ นอกจากนี้นะคะ เรื่องของ hashtag challenge ก็เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจนะคะ อย่างล่าสุดที่เราจะได้เห็น เราจะเห็นว่ามี challenge เกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Super Valentine เมษา at home นะคะ แฟชั่นกักตัวขยับต้านโรคอะไรเหล่านี้นะคะ ก็เป็น challenge ที่สนุกนะคะ มี user เข้ามา engage เป็นจำนวนมาก และวงเล็บนะคะ แบรนด์เองถ้าคุณคิดออกนะคะ คุณก็สามารถจะเข้ามา เรียกว่าเอา challenge มาเล่นกันใน TikTok ได้ด้วยเช่นกันนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรื่องของ Discover นะคะ บนหน้าฟีดเนี่ย ก็จะมีข้อมูลของ Hashtag ยอดนิยมต่างๆนะคะ หรือเราสามารถจะ search จากเสียงได้ด้วยนะคะ เพื่อจะไล่ดูพวกคลิป หรือว่าเพลงที่เราสนใจได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเหมือนที่บอกว่าต่อให้เขาเราไม่มีคนติดตามเลยก็ตามนะคะ แต่ถ้ามีคน search มาเจอคอนเทนต์เราแล้วมันดูน่าสนใจนะคะ มันก็มีโอกาสที่เราจะแจ้งเกิดบน TikTok ได้ง่ายๆเลยนะคะ ดังนั้นสรุปนะคะ ทิปคิดว่าเหล่านี้แหละนะคะ ก็คือจุดเด่นนะคะของ TikTok นะคะ ยังไม่นับรวมเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ ซึ่งเขามีการให้ความสำคัญกับเรื่องของ Digital Well-being บน TikTok สูงมากๆนะคะ ก็เอาเป็นว่า EP นี้มาเล่าให้ฟังประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเชื่อว่าเรื่องราวของ TikTok เนี่ยยังมีอีกเยอะมากๆเลย ก็เดี๋ยวจะคอยมาอัปเดตให้ฟังกันที่นี่นะคะ Digital Tip Podcast ขอบคุณมากค่ะ
This is Digital Tips Podcast. Listen for your futures.